สวัสดีครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามช่อง SUPERTOMMO เรามานานแล้วเนี่ย ก็อาจจะคุ้นเคยกับห้องห้องนี้นิดนึงเนาะห้องนี้ก็เป็นห้องของทอมที่อยู่ที่ภูเก็ตที่ใช้ถ่ายวิดีโอมาตั้งแต่ตอนเริ่มทำช่องแต่แรกเลย แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้แล้วว่าทอมย้ายไปอยู่กรุงเทพมาใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายกลับมาอยู่ภูเก็ตแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่า มันสภาพอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่า มันมีโทรศัพท์ใหม่มาเครื่องหนึ่งมือถือใหม่มาเครื่องหนึ่งก็เลยอยากจะเอามาลองถ่าย unbox แบบเร็วๆกันในวันนี้ มือถือเครื่องนั้นก็คือ oppo reno 6 5g oppo reno 6 5g อันนี้ก็เป็นรุ่นกลางๆของซีรีส์ oppo reno 6อะเนอะก็คือมันจะมี oppo reno 6 Z 5G ที่ออกมาก่อนใช่ไหมแล้วก็ตามมาด้วย oppo reno 6 Pro 5G ส่วนรุ่นนี้ก็จะเป็น oppo reno 6 5G ก็ แกะพร้อมกันเลยกับ oppo reno 6 5G ตัวนี้ เอ้ย ตัวกล่องอันนี้แกะง่ายดีฮะ ธรรมดาชอบนะเวลากล่องที่แบบมันทำออกมาแล้วเราสามารถที่จะดึงฝากล่องขึ้นมาได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ย ก็ ทำว่ามันเป็นอะไรที่มันก็เหมือนอาจจะเป็นส่วนเล็กน้อยนะ แต่ว่าของที่มันทำมาดีๆอย่างเงี้ยกล่องมันก็มักจะเปิดง่ายอย่างเงี้ยแหละ อ่ะอย่างแรกเลยมีอะไรบ้าง ในนี้ก็มีโอเคมีตัวเคสที่เป็นเคสพลาสติกใสเนอะแต่ว่ามือถือเครื่องนี้เท่าที่ทอมดูข้อมูลมาเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่เคสเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีหนึ่ง มีคู่มืออะไรต่างๆ คู่มือแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงจะเป็นยังไงบ้างนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มเซตใหม่แบบไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราดูข้างล่างก่อนอ่ะ โอเคด้านล่างก็มี ตัวหัวชาร์จนะครับหัวชาร์จนี่ให้มาเป็นแบบ 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 เนอะก็ตามสไตล์ oppo เลย ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะว่า มือถือแบบรุ่นที่แพงกว่าของหลาย ๆ ยี่ห้อที่เป็น flagship อะไรเงี้ยก็ยังชาร์จได้ไม่เร็วเท่านี้หรือถึงจะชาร์จได้เร็วเนี่ยบางทีก็ไม่ได้แถมที่ชาร์จมาให้แล้ว อันนี้ก็เป็นมือถือรุ่นกลาง ๆ ที่ยังแถมมาให้ครบทุกอย่างอยู่นะครับ มีสาย USB A to USB C มีหูฟัง คราวนี้เป็นหูฟังแบบ USB C ก็มี inline controller เหมือนเดิมตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็เป็น USB C ตัวรูปร่างของหูเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้นเคยเหมือนเดิม อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้ด้านข้างก่อน นี่ oppo reno 6 5G สีที่เราเอามาแกะกล่องกันวันนี้เป็นสีที่เรียกว่า Graphite Black โอ้โห เฮ้ย สวยฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้ว่าทอมไม่ค่อยชอบมือถือที่เป็นสีแบบสีเรียบๆง่ายๆ อย่างพวกสีดำหรือสีขาวอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่ว่า กับตัวเนี้ยคือมันมีอะไรนะ เทคโนโลยีของ oppo ที่เรียกว่า oppo Glow หรือเปล่าถ้าเกิดทอมจำไม่ผิดมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับหลายๆชั้นเป็น layer ลงไปอะไรเงี้ยทำให้เราได้สีที่มีความงดงาม แล้วก็ถ้าลองดูจากในกล้องเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราพลิกไปมาเนี่ยมันจะมีเหมือนกับเป็น layer ของชั้นสี แล้วก็มีความขุ่น แล้วก็ข้อดีของสีแบบนี้ก็คือเวลาที่เรา จับมันไม่ค่อยมีรอยนิ้วมือเท่าไหร่แล้วเนี่ยแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ทอมบอกว่าอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เคสพลาสติกเท่าไหร่แต่ว่าโอเคทอมเข้าใจนะว่าหลายๆคนก็ใส่เคสเอาไว้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันเกิดความเสียหายใช่ไหมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วทอมเนี่ยไม่ค่อยชอบที่จะใส่เคส กับโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่แต่ปัญหาคือพวกโทรศัพท์มือถือหลายๆรุ่นเนี่ยมันก็เวลาที่เราจับตัวมันโดยตรงเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับ รอยนิ้วมือจับได้ง่ายใช่ไหมแต่ว่ากลับกันเลยคราวนี้เวลาที่เราใส่เคสเนี่ยเราจะเห็นรอยนิ้วมือได้ง่ายมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างมันโดยรวมก่อนละกันก็ต้องบอกว่าการดีไซน์เนี่ยก็มีความแบบว่า <laughs> คุ้นเคยพอสมควรนะเรื่องน้ำหนักอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นมือถือที่น้ำหนักเบามากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้หนักมากเกินไปน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ182กรัมนะครับด้านหน้าก็มีหน้าจอขนาด 6.43 นิ้วแต่เดี๋ยวเรามาเปิดหน้าจอดูอีกทีหนึ่งด้านหลังมีกล้องทั้งหมด3ตัวก็ประมาณนี้ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านขวามือตัวตำแหน่งนี้ทอมว่ามันค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ทอมชอบที่มันมีเหมือนกับสีเขียวๆตรงเนี้ยที่ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นปุ่ม power ส่วนอีกด้านหนึ่งก็เป็นปุ่ม เพิ่มลดเสียง ตัวปุ่มทุกปุ่มนี้ก็ต้องถือว่ามันน่าจะอยู่ในที่ที่กดได้ค่อนข้างสะดวกเวลาใช้งานจริงด้านล่างก็มีพอร์ต USB-C แล้วก็มีลำโพงตัวนี้ น่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือมีลำโพงแค่ตัวเดียวอ๋อแล้วก็วันนี้เราไม่ได้มีมาให้ดูแค่สีเดียวนะครับเรามีอีกสีมาให้ดูด้วยนี่กับสี Aurora ซึ่งเป็นสีที่มีมาขายในเมืองไทยพร้อมกัน จริงๆแล้วสี Aurora เนี่ยก็ทอมแอบ set up มาแล้วนิดนึงก็จะเห็นนะครับว่าตัวนี้มีหน้าจออยู่ที่ 6.43 นิ้วอย่างที่บอกแล้วก็เป็นหน้าจอแบบ AMOLED 90 Hz เท่าที่ลองใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างลื่นไหลพอใช้ได้นะไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดอะไร ตัวสเปคเด่นอย่างหนึ่งก็คือความสว่างของหน้าจอเนี่ยมันขึ้นไปได้สูงสุดถึง 750 nits ก็เป็นอะไรที่น่าจะสู้แสงได้ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราไว้ค่อยดูกันในรีวิวตัวเต็มอีกทีนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสเปค oppo reno 6 5G เนี่ยก็จะใช้ชิปเซ็ตของ MediaTek นะรุ่น MediaTek Dimensity 900 5G ตัว RAM มีอยู่ที่ 8 GB แล้วก็มีความจุภายในอยู่ที่ 128 GB ก็น่าจะค่อนข้างใช้งานได้ครอบคลุมพอสมควรเพราะไม่แน่ใจว่าตัว 256 GB เนี่ยเขาจะเอาเข้ามาขายด้วยหรือเปล่าไงก็เดี๋ยวรอดูพร้อมกับทั้งราคาอีกทีในวันเปิดตัว ตัวกล้องด้านหลังเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวก็คือกล้องหลัก 64 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะเป็นกล้อง 32 ล้านพิกเซล ยังไงเดี๋ยวเราลองถ่ายรูปดูด้วยกันเลยดีกว่าไหมว่าเป็นยังไงบ้างชึบ โอเค อันนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลนส์ธรรมดาก่อน แล้วก็ เลนส์ Ultra Wide แล้วก็ macro ใช่ไหม จริงๆถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ยผมว่า เพราะว่าในห้องนี้ก็ไม่ได้ว่าจะมีแสงเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราลองดูรูปกัน ก็อ่ะอันนี้นะครับเลนส์ macro อันนี้ก็เป็นเลนส์ macro เหมือนกัน อันนี้เป็นเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ธรรมดา ยังไงเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไว้ รอรีวิวตัวเต็มอีกทีนึง จะได้รู้ว่าภาพที่ได้ของมันเนี่ยเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองเซลฟี่บ้าง อันนี้แปลกจังเลยเวลาที่เรา ปรับมาใช้กล้องเซลฟี่เนี่ยมันเข้าไปที่โหมด Portrait อัตโนมัติ แต่ทอมว่าเออถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ หน้าดูผอมดีอะ <laughs> ตัววิดีโอกล้องหลังถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 fps แต่ก็เดี๋ยวเรื่องถ่ายวิดีโอเรื่องอะไรเงี้ย ไว้ค่อยดูกันในรีวิวตัวเต็มอีกทีนึง เรื่องหนึ่งที่ทอมอยากจะบอกคือตัวนี้มันมี fingerprint sensor ที่อยู่ใต้จอใช่ไหมแต่ทอมว่าบางทีมันเหมือนอยู่แบบอยู่ข้างล่างไปนิดนึงอะ่ะ คือมันเร็วนะ เร็วมากแล้วก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่า แบบมันเหมือนมันอยู่ข้างล่างไปนิดนึงอะไรเงี้ย บางทีก็ต้องอาจจะต้องระวังนิดนึงเวลาใช้งานอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ไปจนชินเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมันก็คงแบบขยับมือไปได้อะไรเงี้ย ตัว Face Unlock ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะ ก็กดไปปั๊บมันก็ unlock ได้ทันทีอะไรเงี้ย ก็ต้องถือว่าในส่วนของพวก biometrics unlock อะไรพวกนี้มันทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าในเรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ยคงต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดกัน ตัวแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมก็ต้องถือว่าไม่ได้ว่าจะใหญ่มาก แต่ก็ตัว SuperVOOC Flash Charge 2.0 เนี่ยที่มันชาร์จได้ 65 วัตต์เนี่ยก็น่าจะช่วย ชาร์จในเวลาที่ เราต้องการทำอะไรหรือว่าต้องการจะออกจากบ้านแบบเร่งด่วนได้ค่อนข้างไวทันใจ ยังไงวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอ แบบ unbox คนเดียวอย่างนี้มานานก็อาจจะมีแบบความตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่า อยากจะเปิดห้องใหม่ด้วยของใหม่ๆนิดนึงก็เลยมาทำวิดีโอนี้กัน ยังไงในวิดีโอนี้เราก็ฝากกันไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีในรีวิวตัวเต็มของ oppo reno 6 5g ตัวนี้ ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบสีไหนมากกว่าเนาะก็สวยทั้งสองสีเลย เรื่องราคาก็ติดเอาไว้ในรีวิวตัวเต็มเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าตอนนั้นรู้แล้วเนาะก็จะบอกหรือไม่ก็รอดูในช่องวิดีโอ description ด้านล่างได้ ส่วนตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เป็นผู้ติดตามเนี่ยก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น subscriber อยู่แล้วก็ไม่ต้องกด unsubscribe ออกไปละ แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ